สวัสดีครับ ผมเป็น อะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ วันผมนี้ วันนี้ ตอนนี้น้ำผึ้งผมไม่อยากกินแล้ว วันนี้เราอยากกินเค้กตรงนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตรงนู่นนะเลี้ยวมันก็ไปอยู่ไกลใช่ไหมครับ แต่ว่า ถ้าเป็นคุณถ้าเป็นคุณคนนี้คนคนเนี้ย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  คุณก็แค่เดินขึ้นไปหยิบตรงนู้นแล้วก็จับแล้วก็เอาขึ้นมากินแค่นั้นแต่ผมเป็นหมีผมอ้วนอ้วนอ้วนมากๆอ้วนมากๆน้ำผึ้งเนี่ยไม่กินละไม่กินละ ไม่กินละ ไม่กินละไม่กินละ โอ้อ้าวอ้าวหยิบไม้ไม่ถึงเลยทีนี้ โอ้ โอ้ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นู่นเนี่ยรอบห้องผมเนี่ยมีแค่นี้ยังลุกขึ้นไปหยิบไม่ได้เลย แล้วก็มีไม้อยู่หนึ่งแท่ง มา แล้วก็จะมาเคี่ยวขึ้นมาเคี่ยวขึ้นมา ค่อยค่อยเคี่ยวขึ้นมา ค่อยค่อยเคี่ยวขึ้นมาโอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ยนี่ก็เกะกะจริง โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ ทำไม โอ้ทำไมน้อง อ้อไม่ เอ๊ะไม้ใช่ไหมหนึ่งอันใช่ไหมหยิบมามันก็หยิบไม่ตรงอยู่ดี ไม้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้หยิบก็หยิบไม่ตรง ไปกัน แล้วก็หยิบ ไปกัน เออแล้วก็หยิบ เอ้ยแล้วก็หยิบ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  อันน้ำผึ้งปลาใส่มันเลยก็ได้ไหมเนี่ย เออเกมนี้ หยิบมา หยิบมา แล้วก็ค่อยๆลากมา ค่อยๆลากมา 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 ค่อยๆลากมาค่อยๆลากมา ค่อยๆลากมา ค่อยๆลากมา ค่อยอ่ะหลุดมือหยิบใหม่เลยทีนี้เอ้ย ออกไป จะหยิบไม้ หยิบหยิบหยิบสิ อืมต้องหยิบตรงเอ้ยอืม ไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆจะหยิบไม้ อ่ะ ทำไมหยิบไม้ไม่ได้อีกอันนี้ อ่ะเหมือนเดิม หยิบไม้ขึ้นมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ แตก โอ๊ย โอ๊ะ โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ no โอ้ อ่ะ
จะได้กินไหมวันนี้วันนี้เค้กอะ
นี่จะได้กินไหมเนาะห้าปีก็น่าจะยังไม่ได้กิน หยิบไม้มาเอามาเก่าเอามาเก่าเอามาเก่า พังก่อนพังก่อนพังพวกนี้ก่อน เริ่มหยิบเค้กละ เริ่มเข้าเรื่องละ โอ้ยเค้กไปแล้วเค้กมานี่หน่อย อย่าตกดื้ออย่าตกดื้อ เมื่อไหร่จะได้กินนอไปละเอาไปเลยไป ไปเลยไป ไปเลยไป เดี๋ยวน้ำผึ้งมากินก็ได้อึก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 หมดละไป เออไปเลย กินหมดละ ไม่แค่เนี่ยหยิบก็หยิบไม่ถึงอันต่อไปก็หยิบไม่ถึง หยิบก็หยิบไม่ได้อีก วู้ ยังหิวอยู่เลย เอาใหม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่เร็ว มานี่ออกไปก่อน เฮ้ย ออกไปซะ โอ้ หยิบไปแล้วก็ไป แตกสิ อ๋อ ไม่ยอมแตก มาหยิบไม้มาเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มเขี่ย เอามาโอ้แตก
กินเค้กมายากเย็นขนาดนี้เอาคว่ำไป้แล้ว
โอ้โอ
เออ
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 เออเค้กไม่ตกเหรอโอ้โหเค้กอยู่ตรงนี้เลยเค้กมานี่หน่อยเค้กมานี่หน่อย
เออ
กดออกมันคือตรงไหน
เค้กมานี่หน่อยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กเอ๋ย โอ้ยอีกแล้ว นี่ไม่ไหนอีกแล้ว นี่ไม่ไหนอีกแล้วโอ้ย มา หยิบเค้กหยิบขึ้นมาแล้วก็ไปหยิบตรงนู้น ค่อยๆลากมา
เราต้องเคลียร์ไว้จนกว่าหมีจะผอมใช่ไหม
ใช่ต้องออกกำลังกายก่อนอ่ะออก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 อึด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 ลดลด
เออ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  ลดพุงก่อน นั่นไงนั่นไง
แตกจนได้ อีกแล้ว ต้องลดพุงก่อนนะ อ่ะหยิบไม้มาหยิบไม้มาวอล์กอัพ ขั้นแรกออกกำลังกาย
ซ่อมก็ทำยาวมาอีกหน่อยก็ไม่ได้จะถึงกันแล้วนะ อ้าวซ่อมตก
ลดมืออีกแล้ว โอ้แตก เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยเมื่อไหร่จะได้กินเค้กกันเนี่ย เฮ้ย หยิบขึ้นมา ลงไป อืม
เบาๆเบาๆใกล้ได้แล้วสูงไป ยกแต่ไม่ต้องสูงแล้วก็ดึงไปทางดึงไปทางซ้ายเลย
เออ
อ่านั่นแหละใกล้ถึงแล้ว ดึงกลับมาทางซ้ายอ่าถึงแล้วนะ
ลอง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 จับ
ป่าไปเรื่อง
กด
ยก ยก ยกเมาส์ ยกเมาส์ขึ้นเลย
ค่ะ
ยกเมาส์ขึ้น ยกเมาส์ขึ้น ไม่ใช่ มันถึงแล้วน่ะ เออ เอาส้อมจิ้มเลย
ไม่ถึง
ถึงแล้ว
ไหน
นั่นแหละ
เอ อว่าจะได้นะครับทุกคน เย้
ได้กินแล้ว
กว่าจะได้กิน
เดี๋ยวจะมีลิงก์โหลดเกมให้ข้างล่างบอกกัน
เดี๋ยวจะมีลิงก์โหลดเกมข้างล่างนะครับ
ไปโหลดเล่นแก้เบื่อกันนะครับ
เอาไปโหลดเล่นแก้เบื่อกันนะครับเนี่ย บ๊ายบาย